สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ kom ratouy jaranin สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเครื่องเทศอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ภาษาบ้านเราเรียกว่าใบบักมาดครับพี่น้อง แต่ว่า ภาษา ทางอื่นเพิ่นจะเอิ้นหมาล่าหรือว่าฮวาเจียวนะครับนี่ผมจะพามาดูนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมะกรูด <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้คือ เป็นเดือนๆนะครับนี่เป็นนานมากเลยนะครับ นานมากกว่าจะโตแค่นี้นะครับเพิ่งโผล่พ้นดินขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็เยอะ เยอะมากๆที่ผมได้มานะครับเป็นกำนะครับอันดำๆเนี่ยเป็นกำนะครับ ได้มาเป็นกำนี่เพิ่งงอกขึ้นมาครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไป ไม่มีตัวอย่างให้ดูเหรอครับอันนี้ Kom ratouy พามาดูตัวอย่างนะครับ นี่เพิ่งเพาะนะครับ อันนี้ก็คือจนลืมแล้วครับว่าไม่รู้กี่วันกี่เดือนแล้วครับผมว่าน่าจะเป็น2 เดือนแล้วนะมั้งเนี่ยตัวนี้ นะครับน่าจะ2 เดือนได้แล้ว2 เดือน3 เดือนได้แล้วแหละ แต่มันไม่โตครับ เนี่ยมันจะค่อยๆโตนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ อันนี้คือ พวกที่เบบี้นะครับเพิ่งเพาะออกมานะครับ นี่ผมจะพามาดูนี่ครับเพื่อนๆ นี่ ไม่ต้องอยากได้นะครับ ห้ามขอซื้อด้วยครับ เนื่องจากว่าหลังจากคลิปนี้ผมเอาไปขายหมดแล้วครับที่เห็นนี่คือเอาไปขายหมดแล้วเพราะว่า โพสต์ไปแล้วครับน้องๆสั่งจองหมดแล้วนะครับ จองหมดแล้วนะครับไม่มีเจ้าของไม่มีไว้ให้ใครแล้วนะครับ อันนี้บ่เหลือไปให้ไผเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องถามมาว่ายังมีบ่มีแหละครับก็คืออันนี้เป็นเจ้าของหมดแล้วครับ จองหมดแล้วนะครับหลังจากที่โพสต์ไปน้องๆเขาจองหมดแล้วต้องเอาไปส่งเขานะครับ แต่ว่าก็คือขอถ่ายคลิปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ดูนี่นะครับ ลักษณะต้นของมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ หากันมานานเสิร์ชกันให้ตายก็ไม่เจอครับ เพราะว่าบ้านผมเอื่นใบบางมาดครับ ภาษาอีสานเอื่นใบบางมาดครับใส่ลาบใส่ก้อยครับแซ่บกลิ่นหอมดี ใช้ใบมันนะครับบ่ใส่เม็ดมันนะครับใส่เม็ดมันบ่แซ่บครับ มันแห้งโพดนี่นะครับ ก็ได้มาแล้วก็ดึงมาจาก ในกระบะเพาะนะครับก็เอามาชำไว้ตรงนี้นะครับก็ แยกมันจะบ่แย่งอาหารกันครับมันก็สิใหญ่นะครับ การโตมัน เอาใจยาก คือกับผักหวานนี่แหละครับพอๆกันเพื่อหนักกว่าผักหวานอีกนะครับ ผักหวานป่านะครับ เห็นในคนอยากได้น้ำก็นะ <laughs> นี่ ก็คือมีใบอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7ใบตรงก้านตรงกลางนี้นะครับมันจะมี ก้านบน ก้านข้างบนและข้างล่างนี้จะมีหนามสลับกันไปนะครับนี่ ข้างบนข้างล่างนี่มีหนามนะครับ ตรงใบมันนะครับนี่ มองแวบๆเหมือนกับ ต้นกันนะครับเหมือนกับต้นกันนะครับ แต่ดูใกล้ๆอ๋อมันไม่ใช่ครับคนละแฉกครับ มันคนละแฉกนะครับ อันนี้จะตัวนี้จะสวยกว่านะครับ ตัวนี้จะงามกว่าไอ้ตัวนี้ก็ ดูดีๆก็เหมือนรุ่นเดียวกันครับแต่ว่า มันจะ แต่ฝั่งนั้นจะดูดีกว่านะครับ จับแยกถุงด้วยพี่น้อง เยอะมากครับเม็ด ผมว่าร้อยละ 3เม็ดมันเนี่ยได้มาในร้อยละ 3ครับ เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณร้อยละ 3ครับที่จะออกนี่ครับ ก็คือต้องเอาลูกนี้ที่ในมือผมเนี่ย ให้มันสุกเต็มที่ออกเป็นสีแดงให้มันอ้าออกเลยครับให้มัน ปริออกเหมือนกับ มันเป็นซีกนะครับเนี่ยมันเป็นครึ่งๆมันแบ่งครึ่งอยู่แล้วก็พอมันแห้งมันจะแบะออกครับแล้วมันก็จะเป็นเม็ดดำๆเนี่ยที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนี่ร่วง ค่อยเอามาเพาะนะครับ เพราะอันนี้ต้องใส่คาถาด้วยนะครับแล้วแต่บุญแต่กรรมเลยครับอันนี้ ไม่มีเทคนิคครับเพราะเหมือนกับต้นไม้ทั่วไปครับแล้วแต่ออกออกก็คือออกถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกครับ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปใครอยากรู้นะครับให้ search ว่าต้นบักมาดนะครับ ที่ kom ratouy จะลงไว้เป็นต้นบักมาดนะครับไม่ลงเป็นหมาล่าไม่ลงเป็นฮวาเจียวนะครับ เด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพ่อสำนีแหละครับเพราะว่า ข้างบ้านมันติดกันข้างกำแพงติดกันเดี๋ยวก็จะหาว่า ผมคุยกับต้นไม้นะครับ <laughs> คือส่วนลวดเถอะไปหางาบางมาดเขาจะเอามา <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้โห <laughs> ไม่รู้อีกกี่เดือนครับคลิปใหม่ข้างหน้านี่ไม่รู้อีกกี่เดือนเพราะว่าตอนนี้ทำงานรอบกลางคืนครับฮอตต่อออกเวรครับนี่ออกเวรมาแล้วก็ ไปทำธุระนี่หน่อยนี่ อาชีพก็พอดีจะเอาต้นไม้ไปส่งน้องๆน้ำบัดจังสิมานอนนะครับเนาะเมื่อแรงก็ไปเฮ็ดงานนะครับ คือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ต่อไป search บักมาดนะไม่ต้อง search แล้วฮวาเจียวกับมาล่านะ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ